นิทานเรื่อง ชาวนากับงูเผือก การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีชาวนาผู้ใจดีชื่อว่าลุงทน ลุงทนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆกับภรรยา เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายด้วยการทำไร่ทำนา แม้ว่าครอบครัวของลุงทนจะไม่ได้ร่ำรวย แต่เขาก็เป็นคนมีจิตใจดี มีเมตตาต่อสัตว์ และมักจะช่วยเหลือคนอื่นๆในหมู่บ้านเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ลุงทนกำลังทำงานในทุ่งนา เขาเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็พบงูเผือกตัวหนึ่งนอนบาดเจ็บอยู่ งูเผือกนี้มีสีขาวบริสุทธิ์ซึ่งหาได้ยากมาก ลุงทนไม่เคยเห็นงูเผือกมาก่อน แต่ด้วยความสงสาร เขาตัดสินใจช่วยงูตัวนั้น ลุงทนอุ้มงูเผือกกลับไปที่บ้าน เมื่อกลับถึงบ้าน ภรรยาของลุงทนรู้สึกตกใจและกลัว แต่ลุงทนปลอบใจและบอกว่า งูเผือกนี้น่าสงสาร ข้าจะดูแลมันจนกว่ามันจะหายดี อย่ากลัวไปเลย จากนั้นลุงทนได้ทำแผลให้งูและให้อาหารอย่างดี เขาดูแลงูเผือกเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองแม้คนในหมู่บ้านจะมาเตือนว่า งูนั้นเป็นสัตว์อันตราย มันอาจจะทำร้ายเจ้าเมื่อมันหายดี แต่ลุงทนไม่เชื่อ เขายังคงดูแลงูเผือกต่อไป วันเวลาผ่านไป งูเผือกค่อยๆฟื้นตัวและกลับมาแข็งแรง วันหนึ่ง งูเผือกพูดกับลุงทนว่า ท่านเป็นผู้มีเมตตา ข้าขอขอบคุณที่ท่านได้ช่วยชีวิตข้า เพื่อเป็นการตอบแทน ข้าจะช่วยท่านทำให้ทุ่งนาของท่านอุดมสมบูรณ์และเจริญรุ่งเรือง ลุงทนรู้สึกประหลาดใจที่งูสามารถพูดได้ แต่ก็ยอมรับการช่วยเหลือของงูด้วยความดีใจ ตั้งแต่วันนั้น งูเผือกจะเลื้อยไปยังทุ่งนาทุกเช้าและปกป้องพืชผลจากศัตรูพืชและสัตว์ร้าย ทำให้ทุ่งนาของลุงทนเติบโตอย่างรวดเร็ว ทุกต้นข้าวงอกงามและให้ผลผลิตมากมายมากกว่าที่เคย ลุงทนกลายเป็นชาวนาที่มีพืชผลสมบูรณ์ที่สุดในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงเรื่องราวของลุงทนและงูเผือกด้วยความอิจฉา วันหนึ่ง พระราชาแห่งอาณาจักรทรงได้ยินเรื่องราวของลุงทนและพืชผลอันอุดมสมบูรณ์ พระองค์จึงเสด็จมายังหมู่บ้านของลุงทนด้วยพระองค์เอง เมื่อพระราชาเห็นทุ่งนาที่งอกงาม ท่านตรัสถามว่าเจ้ามีวิธีการใดที่ทำให้ทุ่งนาของเจ้างามเช่นนี้ ลุงทนจึงเล่าเรื่องของงูเผือกให้พระราชาฟัง พระราชาทรงรู้สึกประทับใจในความเมตตาของลุงทนและการตอบแทนของงูเผือก พระองค์จึงพระราชทานรางวัลให้ลุงทนเป็นที่ดินเพิ่มขึ้น พร้อมทั้งข้าวของเครื่องใช้มากมายให้ลุงทนและครอบครัว พระราชายังตรัสว่า เจ้าคือผู้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ การทำความดีของเจ้าจะนำพาความเจริญมาสู่ชีวิตของเจ้าเสมอ หลังจากได้รับรางวัลจากพระราชา ลุงทนก็รู้สึกอิ่มเอมใจ งูเผือกที่ได้ตอบแทนบุญคุณเสร็จสิ้นแล้วก็กล่าวอำลาลุงทน ท่านได้ช่วยชีวิตข้า และข้าก็ได้ตอบแทนท่านแล้ว ข้าต้องกลับไปยังป่าของข้า แต่จำไว้ว่าความดีและความเมตตาที่ท่านมีจะนำพาท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ลุงทนได้แต่ยิ้มและกล่าวลางูเผือก เขาไม่เคยลืมบทเรียนในครั้งนี้ ว่าความเมตตาที่เขามีได้สร้างสิ่งดีงามขึ้นในชีวิตของเขาเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาและการทำดีจะกลับมาส่งผลดีให้เราเองเสมอแม้ในยามที่เราไม่คาดคิด ความดีที่เรามอบให้ผู้อื่นจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเราเอง